สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ โอ้วันนี้มีสัมภาระเยอะแยะเลยนะคะ เห็นกระเป๋าใบใหญ่หนึ่งใบใบเล็กหนึ่งใบ ก็รู้แล้วค่ะว่าต้องเตรียมตัวเดินทางแน่นอน วันนี้เราจะเดินทางนะคะจากประเทศไทยจากสนามบินสุวรรณภูมิ ไปที่แฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนี เราจะบินกับสายการบินซาอุเดียนะคะ โดยเริ่มต้นบินจากสนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทย ไปที่เมืองเจดดาประเทศซาอุดิอาระเบีย หลังจากนั้นเราก็จะเปลี่ยนเครื่องค่ะ จากเมืองเจดดาหรือสนามบินเจดดาประเทศซาอุดิอาระเบีย ไปที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสัมภาระเยอะแยะเลยนะคะ ส่วนกระเป๋านี่ค่ะ เรามีใบใหญ่หนึ่งใบ ใบเล็กหนึ่งใบ ถ้าตามปกติเลยคือใบใหญ่เนี่ยเราจะได้น้ำหนัก 23 กิโลกรัม ส่วนใบเล็กจะได้น้ำหนักประมาณ 7 กิโลกรัมนะคะ แต่เราบินคราวนี้คือจากกรุงเทพไปที่เจดดาประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ย เราบิน Business Class ก็เลยจะได้กระเป๋าใบใหญ่ 2 ใบนะคะนี่ค่ะ น้ำหนักใบละ 23 กิโลกรัม หรือว่าถ้าเราบินในชั้นธรรมดาหรือ Economy Class เราก็จะได้สิทธิ์ใบใหญ่นี่2กระเป๋าเช่นเดียวกันนะคะ ใบละ 23 กิโลกรัม เพราะว่าเราเป็นสมาชิกของ Sky Blue Card อะไรประมาณเนี้ยนะคะ ของสายการบินที่เขารวมตัวกันหลาย ๆ สายการบิน ซึ่งมีสายการบินซาอุเดียรวมอยู่ด้วย เราเป็นสมาชิกบัตรทองนะคะ เราก็จะได้สิทธิ์กระเป๋าเพิ่มอีกหนึ่งใบ คือ กระเป๋าใบใหญ่นี่ค่ะ2ใบ ใบละ 23 กิโลกรัม สรุปว่าถ้าเราอยากได้กระเป๋า2ใบ น้ำหนักรวมกัน 46 กิโลกรัม เราก็ย่อมทำได้ ถ้าเราบินชั้นธรรมดาหรือ Economy Class นะคะ ทีนี้เรามาดูข้าวของสัมภาระที่เราจะนำไปประเทศเยอรมนีในคราวนี้นะคะ ตอนนี้กองเต็มอยู่โต๊ะแล้วก็ที่นั่งมานั่งตรงนี้เอาเริ่มจากมี backpack หนึ่งใบนะคะ ก็ใส่สิ่งของสำคัญสิ่งของส่วนตัว เสื้อผ้านะคะ เราจะจัดแยกเป็นวันๆเลยค่ะ เสื้อผ้าวันที่ 1 วันที่ 2แล้ววันที่ 3วันที่ 4 แล้วก็วันบินกลับนะคะ คือเราไปถึงนี่วันที่ 15 ตอนค่ำแล้ว เราก็จะอยู่ที่เยอรมนี 16 17 18 19 ตอนค่ำแล้วก็บินกลับประเทศไทย ก็คืออยู่แค่ 4 วันนะคะ ก็แพ็คตามนี้ 4 วันนะคะ แล้วก็ชุดชั้นในก็เตรียมไป 4-5 วันสำรองนะคะ แล้วก็ถุงเท้าค่ะ อันนี้คือของส่วนตัวที่เราเตรียมไปนะคะ ส่วนสิ่งของอื่นๆที่กองเต็มอยู่ด้านโน้นล้วนแล้วแต่เป็นของฝากของที่ลูกหลานสั่งหรือเพื่อนเราสั่งนะคะ เอามาดูค่ะ เริ่มต้นนะคะนี่ค่ะ เห็นอยู่ในกล่องเหล่านี้คือมะม่วงกวนกับมะม่วงหนึบนะคะ อันนี้มะม่วงกวนแล้วเขาทำเป็นแผ่นๆ แล้วก็ตรงนี้มะม่วงหนึบนะคะ คุณทองสุขเขาบอกว่าเขาอยากกิน เขาเห็นในคลิปต่างๆ แล้วเขาก็นึกอยากนะคะ พอดีเผอิญเราเดินผ่านไปร้านที่ขายของอยู่ใกล้ๆบ้านนี่ค่ะ เราก็เห็นเขาวางขายพอดี ก็เลยจัดให้เลยค่ะ ฝากลูกฝากหลานด้วยนะคะ แล้วคุณทองสุขหรือคุณนายทองสุขนี่เขาก็สั่งนี่ค่ะ กาแฟนาริตะ เขาเป็นแฟนคลับของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ เห็นโฆษณากาแฟนาริตะ คุณทองสุขก็เลยอยากจะลอง หวังว่าคงจะหุ่นดีหุ่นเพรียวนะคะ คุณนายทองสุขถัดมาค่ะ ทีนี้อันนี้เป็นยานะคะ อันนี้เป็นพี่อุบลสั่งค่ะ พี่อุบลฝากบอกว่าซื้อยาคลายกล้ามเนื้อนะคะ อันนี้ก็จัดให้ค่ะ บอกว่าเอา3แผง แล้วก็เคาน์เตอร์เพนนะคะ อีก3หลอด เราก็จัดให้เลยค่ะ 3หลอดใหญ่นะคะ ส่วนลูกและหลานเอามาดูกันค่ะ หลานสั่งอะไรของพี่คาริน่าสั่งแชมพูและครีมนวดผมนี่ค่ะ เป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็บุหรี่ประมาณนี้ แต่การสูบบุหรี่นี่ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ ไม่ควรจะเลียนแบบ ไม่ควรจะเอาเยี่ยงอย่างค่ะ อันถัดมาค่ะ อันนี้คือลูกสาวหรือพี่โกเก๋สั่งนะคะ บอกว่าเอาขนมป๊อกกี้รสสตรอเบอรี่เนี่ยแม่ก็เลยจัดให้นะคะ ในแพ็คนี่เขาจะมีกี่กล่องเนี่ย อันนี้เอากล่องใหญ่เลยนะคะ 1 2 3 4 5ในแพ็คนี้มี10กล่องนะคะ ก็จัดให้ไปเลย20กล่องนะคะ แล้วก็แชมพูบอกว่าแชมพูแต้มงอกอะไรอย่างเงี้ย แม่ก็ไม่เข้าใจหรอกค่ะ แต่เห็นเขาโฆษณาก็เลยเอาไปลองดูแชมพูและครีมนวดผมนะคะด้านนี้มีอะไรเนี่ย อันนี้เป็นพลาสเตอร์ติดแก้ปวด พอดีน้องโอเอ ลูกสาวคนเล็กเขาสั่งนะคะ ตอนที่คุณรตีไปญี่ปุ่น แล้วทีนี้คุณรตีซื้อมา เขาก็บอกว่าพลาสเตอร์แก้ปวดนี้ดีมากเลย ก็เลยแบ่งไปให้พี่โกเกะใช้นะคะ ลองใช้ดูเนี่ยเผื่อมีปวดกล้ามเนื้อปวดอะไรก็ใช้พลาสเตอร์นี้ปิดนะคะ และพี่โกเกะเขาก็สั่งอีกนี่ค่ะ ว่าเป๊กน้ำว่าอย่างนั้นแม่ก็จัดให้ค่ะ2ขวดใหญ่ และขมิ้นชันนะคะ เขาบอกว่าอยากได้ขมิ้นชันที่เป็นแคปซูลพกพาง่าย ไปไหนมาไหนสะดวกก็เลยจัดแบบเป็นแผงให้นะคะ อันเนี้ยในกล่องเนี้ยมี หนึ่งแผงหนึ่งแผงนี่คือ 10 เม็ดก็จัดให้ 10 แพ็คเลยนะคะ ทีนี้ส่วนอื่นๆล่ะคะส่วนอื่นๆของพี่โกเก๋ยังไม่หมดนะคะพี่โกเก๋สั่งรองเท้านี่ค่ะ รองเท้าสกอร์เป็นรองเท้าที่เขาชอบใส่เดินในบ้านนะคะไม่ได้ใส่ออกไปข้างนอกใส่เดินในบ้านค่ะเนี่ยจัดให้หนึ่งคู่หนึ่งสีตามที่สั่งนะคะ ทีนี้หนังสือพี่โกเก๋เขาเป็นคนชอบอ่านหนังสือนะคะ เนี่ยเขาสั่งมา โอ้ยไม่รู้เท่าไหร่เนี่ยจากร้านหนังสือนายอินนะคะเขาบอกว่า16เล่มแต่แม่ยังไม่ได้แกะดูเลยค่ะว่าครบ16เล่มไหมแต่แพ็คมาดีมากนะคะเขาส่งมาแพ็คอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่กล่องหรือใส่ลังกระดาษมานะคะ นี่ค่ะคือสิ่งของที่อยู่ บนโต๊ะแล้วก็ที่มานั่งตรงนี้นะคะนี้มาดูด้านนี้ค่ะเห็นใบตองนะคะใบตองกล้วยนี่แหละค่ะ เพื่อนสาวสั่งนะคะคือคุณแอนเขาชอบทำขนมค่ะคราวนี้เขาก็เลยสั่งใบตองแล้วก็น้ำตาลนะคะเป็นน้ำตาลปี๊บคุณรตีก็จัดให้เลยค่ะแต่ไม่รู้จะเอาไปหมดไหมลองแพ็คดูนะคะว่ายังไงเนี่ยใบตองทั้งหมดที่สั่งซื้อกับคนมาตัดต้นไม้เนี่ยแหละค่ะเขาปลูกกล้วยขายด้วย ทั้งหมดเนี่ย100 บาทให้เขาไปนะคะ ก็เหลืออะไรของคุณแอนเหลือน้ำตาลค่ะแล้วของพี่โกเก๋ก็ยังเหลือ เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่เขาสั่งนะคะเดี๋ยวจะไปซื้อก่อนค่ะเขาบอกว่าเอาเป็นเส้นสดนะแม่ว่าอย่างนั้นเดี๋ยวตอนบ่ายๆคงไปซื้อเพิ่มเพราะว่าเราจะเดินทางออกจากบ้านในช่วงค่ำนะคะอันนี้ก็จะลองแพ็คดูก่อนว่าได้น้ำหนักกี่กิโลนะคะส่วนน้ำตาลคุณแอนก็จะซื้อช่วงบ่ายๆนี่แหละค่ะตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อนะคะดูสัมภาระเหล่านี้เยอะแยะมากมายมาค่ะมาลองแพ็คกันนะคะว่าจะ ได้เป็นยังไงกระเป๋าใบเดียวจะพอไหมหรือว่าจะต้อง หอบหิ้วกระเป๋า2ใบ เลยค่ะดูค่ะมาค่ะมาดูการแพ็คกระเป๋ากันนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะก่อนจะแพ็คใบตองเนี่ยคุณรตีจะเช็ดให้แห้งก่อนเพราะว่าเราจะเช็คดูด้วยค่ะว่ามีมดมีแมลงมีอะไรปะปนมาไหมนะคะก่อนที่เราจะแพ็คลงกระเป๋าก็เช็ดก่อนค่ะ ดูนะคะ เนี่ยก็จะเช็ดประมาณนี้แล้วเราก็จะ พับ ใหม่นะคะแล้วเอาใส่ถุงเพราะว่าคนเขาไปตัดเมื่อวานเนี่ย คนสวนเขาบอกว่าฝนตกด้วยแล้วก็ ตัดยาก แล้วก็ใบตองก็เปียกอะไรประมาณนี้นะคะเราก็เลยเอามาเช็ดก่อนแล้วค่อยแพ็คกันนะคะเดี๋ยวเช็ดให้แห้งก่อนเดี๋ยวรอดูค่ะว่าเราจะแพ็คยังไง นี่ค่ะใบตองงามมากนะคะ แล้วก็สดๆด้วยค่ะ ตอนนี้เราจัดสัมภาระทั้งหมดที่อยู่บนโต๊ะบนม้านั่ง ใส่ลงไปในกระเป๋าเรียบร้อยนะคะนี่ค่ะกระเป๋าใบเล็กก็จะมีสิ่งของประมาณนี้ มีขนมมีของขบเคี้ยวเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ใส่ลงไป แล้วก็ในกระเป๋าใบใหญ่นี่ก็จะเป็น สัมภาระทั้งหมดที่เราเห็นนะคะ ที่อยู่บนโต๊ะบนม้านั่ง มีพวกหนังสือพวกเสื้อผ้า ของกินของใช้ต่างๆ จะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังเหลืออีก2อย่างที่ยังไม่ได้ซื้อ ก็คือเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่เส้นสดนะคะ ซึ่งลูกสาวเราคือพี่โกเก๋ค่ะเขาเป็นคนสั่ง แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ ไปฝากคุณแอนค่ะ เพราะว่ารายนั้นเขาชอบทำขนม ตอนนี้ได้ใบตองแล้ว เหลือน้ำตาลปี๊บให้คุณแอนนะคะ ก็รอดูค่ะ ตอนนี้กระเป๋าทั้งสองใบนี่ยังไม่ได้ชั่งน้ำหนักนะคะ รอดูนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไป ตอนเราแพ็คเสร็จสรรพเรียบร้อย มีสิ่งของทุกอย่างแล้วก็ชั่งน้ำหนักเรียบร้อย ผลจะออกมาเป็นยังไง รอติดตามชมค่ะ ก็เป็นอันว่าตอนนี้เราแพ็คกระเป๋าเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ ได้ข้อสรุปว่า ของที่เราไปซื้อมาเพิ่มนี่นะคะ คือที่ลูกสาวอยากได้พี่โคเก๋อยากได้คือ ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่เส้นสดนะคะ ก็ซื้อมาเพิ่ม2กิโล แล้วเพื่อนสาวของเราคือคุณแอนเนี่ยเขาอยากได้น้ำตาลนะคะ เพราะเขาชอบทำขนมไปวัดนะคะไปทำบุญแล้วก็ทำขนมแจกเพื่อนๆแจกน้องๆบ้างประมาณเนี้ยก็ได้น้ำตาลไปอีก5กิโล แล้วก็มีอาหารทะเลแห้งซื้อเพิ่มไปเป็นของฝากเล็กๆน้อยๆกับคนที่อยู่ทางโน้นนะคะ ก็เลยสรุปว่าวันนี้เราจัดกระเป๋า มีสัมภาระทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงที่เราเห็น ที่อยู่บนโต๊ะบนม้านั่งบนพื้นต่างๆเนี่ย รวมแล้วได้2กระเป๋านะคะ เพราะว่าเราเดินทางด้วยชั้น business class หรือชั้นธุรกิจนะคะ เราได้กระเป๋า2ใบ น้ำหนักกระเป๋าใบละ23กิโลกรัม แล้วก็กระเป๋าหิ้วขึ้นเครื่องอีก10กิโลกรัม แต่เราไม่มีกระเป๋าหิ้วขึ้นเครื่องค่ะ เรามีแบ็คแพ็คใบเล็กๆ2ใบนะคะ แล้วก็จะเอาขึ้นเครื่องไปด้วยนะคะ ส่วนกระเป๋าใบใหญ่กับใบเล็กสีทองเนี่ย เราจะโหลดใต้ท้องเครื่องนะคะ น้ำหนักโดยประมาณใบใหญ่นี่ก็คือประมาณ 21-22 กิโลกรัม ใบเล็กก็ประมาณ 18-19 กิโลกรัม ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ พร้อมนะคะ ทุกอย่างพร้อม คนพร้อม กระเป๋าพร้อม สัมภาระพร้อม เตรียมตัวเดินทางค่ะ เจอกันที่ประเทศเยอรมันนีนะคะ